สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube จากกรณีแม่หญิงลี หรือบุหงาวลัยคงขวัญ เจ้าของแฟนเพจ วีน ชื่อดังได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กับหวานใจในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยเป็นที่ยินดีของแฟนคลับและคนรู้จักจำนวนมากนั้น เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา แม่หญิงลีได้ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook วีน เปิดตัวเจ้าหลวงตูนว่าที่เจ้าบ่าว พร้อมยืนยันว่าจะแต่งงานจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์ ซึ่งมีเจ้าบ่าวจริงไม่ใช่เจ้าบ่าวทิพย์และได้เล่าเส้นทางความรักก่อนที่จะตกลงแต่งงานกัน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงในวันนี้ด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพระมหาเทวีเจ้าแต่งแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หล่อก็สวยกันมากๆเลยค่ะ ปังมากเลยนะน้องนะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ